อ่ะข้อ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก รูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี และรูปสี่เหลี่ยม E F G H เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่คล้ายกัน สองรูปนี้คล้ายกัน เพียงแต่ว่าด้านมันอาจจะยาวไม่เท่ากัน ซึ่งมีความยาวแต่ละด้านสัมพันธ์กันดังนี้ ถ้า เอ บี ยาว สาม นิ้ว ดี เอ ยาว ห้า นิ้ว ถ้า อี เอฟ ยาว สามจุดเจ็ดสอง นิ้ว เอช อี ยาว X นิ้ว ไม่รู้ X ไม่รู้แล้ว อ่า เอ บี ยาว สี่จุดสอง นิ้ว ดี เอ ยาว Y นิ้ว อี เอฟ ยาว ห้าจุดสี่หก เอช อี ยาว แปดจุดศูนย์หก เอ บี ยาว แปด นิ้ว ดี เอ ยาว สิบ นิ้ว อี เอฟ ยาว Z นิ้ว เอช อี ยาว สิบห้า นิ้ว ใช่ไหมเขาให้หา x บวก y คูณ z เอาหายตัวคูณ z ไปตัวหนึ่ง x บวก y แล้วก็ z เท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการหาก็คือ x y z x y z อ่าเป็นมันเป็นสี่เหลี่ยมคล้าย สี่เหลี่ยมคล้ายกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา เอ บี หารด้วย อี เอฟ มันจะเท่ากับ ดี เอ
หารด้วย เอช อี
ดี เอ หารด้วย เอช อี มันเป็นสามเหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมคล้าย เอ บี มันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย รูปหนึ่งก็จะเป็น A B C D อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นอะไรนะ E F G H ใช่ไหม
ใช่
เอา เอาด้านนี้สัมพันธ์กับด้านนี้กับ E F เนี่ย A B กับ E F อ่า D A สัมพันธ์กับ E H หรือ H E เนี่ย มันจะ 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 มีอัตราส่วนที่ ที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเอา เอ บี หาร อี เอฟ มันจะเท่ากับ ดี เอ หาร เอช อี อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้ เอ บี
เออ
ก็คือ สาม
สาม
ใช่ไหม เอ บี คือ สาม หารอะไร
หาร
อี เอฟ อี เอฟ คือ
สามสิบเจ็ด
สามจุดเจ็ดสอง มันจะเท่ากับ ดี เอ ดี เอ คือ ห้า หารด้วย x หารด้วย x เราอยากจะรู้ x เราย้าย x มาไว้ด้านนี้เป็น สาม x ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็เป็น ห้า คูณ สามจุดเจ็ดสอง คูณไขว้เข้าไป x เดียวก็เท่ากับ ห้า คูณ สามจุดเจ็ดสอง หารด้วย สาม เพราะฉะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับเท่าไหร่ เอาหาสิ อ่า ก็จะได้ หกจุดสอง อ่า ต่อไป ต่อไปตัวนี้ ตัวนี้ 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 ตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ
เป็น
เป็น สี่จุดสอง ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
สี่จุดสอง หารด้วย ห้าจุดสี่หก เท่ากับ y หารด้วย
แปดจุดศูนย์หก
แปดจุดศูนย์หก เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็ สี่จุดสอง หารด้วย ห้าจุดสี่หก เอาย้ายด้านนี้มาไว้ด้านนี้ก็เป็นคูณ แปดจุดศูนย์หก มันเท่ากับ y เพราะฉะนั้น y เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับ หกจุดสอง อ่า รูปนี้ รูปนี้ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็เป็น แปด หาร z
แปดหารแซด
เท่ากับ สิบ หาร สิบห้า มันก็จะเท่ากับอะไรนะ มันก็จะเท่ากับ
แซดเท่ากับ
เอา สิบห้า มาไว้ด้านนี้ก็เป็น แปด คูณ สิบห้า ใช่ไหม z คูณ สิบ เท่ากับ z คูณ สิบ เพราะฉะนั้น z เดียวก็เท่ากับ แปด คูณ สิบห้า หารด้วย
สิบ
สิบ เพราะฉะนั้น z เท่ากับ
สิบสอง
สิบสอง อ่า
เอ็กซ์บวกวาย
อ่าทีนี้มาตรงนี้นะ มาตรงนี้มาต่อตรงนี้ มาต่อตรงนี้ อ่า x บวก y
เอ็กซ์เท่ากับ
คูณ z เท่ากับ x คือ
หกจุดสอง
x คือ หกจุดสอง บวกกับ y คือ
หกจุดสอง
หกจุดสอง แล้วก็คูณด้วย
สิบสอง
สิบสอง อ่า ได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดแปด ตอบ ข้อ เจ็ดสิบเจ็ด จากรูปสี่เหลี่ยม P และ Q เป็นรูปสี่เหลี่ยมคล้ายกัน สี่เหลี่ยมคล้ายอีกแล้ว สี่เหลี่ยมคล้ายนี่ด้าน ด้านต่อด้านเนี่ยเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน นั่นก็คือ เอ บี หาร อี เอฟ เท่ากับ บี ซี หาร เอฟ จี เท่ากับ ซี ดี หาร H หาร จี เอช เท่ากับ เอ ดี หาร อี เอช ข้อใดต่อไปนี้คือค่าของ P ต่อ Q พื้นที่ P ต่อพื้นที่ Q พื้นที่ P ต่อพื้นที่ Q ในสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ย ตัวที่มันไม่รู้ค่าอยู่ตัวหนึ่งก็คือของสี่เหลี่ยม P ก็คือ ซี ดี ไม่รู้ว่ายาวเท่าไหร่ แต่มันจะมีความสัมพันธ์กัน มีความสัมพันธ์กัน นั่นก็หมายความว่า ถ้าเอา ซี ดี ถ้าเอา ซี ดี หารด้วย จี เอช มันจะเท่ากับ เอ ดี หารด้วย อี เอช เอาด้านนี้หารด้วยด้านนี้ มันจะเท่ากับด้านนี้หารด้วยด้านนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ ซี ดี คือ
ซี ดี
ซีดีคือไม่รู้
ซีดีคือ
ใช่ไหม ซี ดี หารด้วย จี เอช คือ ห้าจุดสี่ เท่ากับ เอ ดี คือ
อีเอสองจุดแปด
สองจุดแปด หารด้วย อี เอช คือ
อี
สามจุดหก มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะ เพราะฉะนั้น ซี ดี คือ
อี เอช
สองจุดแปด หาร สามจุดหก คูณ ห้าจุดสี่ ซี ดี ยาวเท่าไหร่ มันจะได้ สี่จุดสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ สี่จุดสอง ส สี่จุดสอง สี่จุดสอง เขาเขาอยากจะรู้ว่า P ต่อ Q เนี่ย P ต่อ Q เนี่ยเท่าไหร่ นั่นคือพื้นที่ พื้นที่ ก็เอาตรงนี้คูณกัน เอาตรงนี้คูณกัน แล้วก็เอามาต่อกัน
เอามา
เอ่อ สี่จุดสอง คูณ สองจุดแปด อ่า สมมตินะ พื้นที่ P พื้นที่ P P ต่อ Q พื้นที่ P ก็คือ สี่จุดสอง คูณ สองจุดแปด สี่จุดสอง คูณ สองจุดแปด ต่อ ห้าจุดสี่ คูณ สามจุดหก อ่า มันก็ได้เท่าไหร่อ่ะ
อะไรไปหนึ่งจุดห้าเลย
สี่จุดสอง คูณ สองจุดแปด ได้เท่ากับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ต่อ ห้าจุดสี่ คูณ สามจุดหก สิบเก้าจุดสี่สี่ มีคำตอบไหม มีคำตอบไหม มีไหม
อืม
ไม่มี อ้าว ไม่มี จริงๆแล้วไอ้ไอ้เนี้ยคือคำตอบถูกแล้ว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะนั่นให้ดูว่ามันถูกยังไง แต่ว่ามันเป็นทศนิยม
ต้อง
แต่ในคำตอบมันจะมีตัวหนึ่ง ในช้อยอ่ะมันจะมีตัวหนึ่งที่มันมีค่าอัตราส่วนเท่านี้เลย มีค่าอัตราส่วนเท่า เท่าตรงนี้เลย อ่ะทีนี้วิธีการที่ง่ายๆ ง่ายๆ ง่ายๆ ซี ดี ซี ดี ต่อ จี เอช เนี่ย เราจะเปลี่ยนใหม่ ซี ดี ต่อ จี เอช มันเท่ากับอะไรนะ สี่จุดสอง ต่ออะไร
ต่อ
ห้าจุดสี่ สี่จุดสอง ต่อ ห้าจุดสี่ ใช่ไหม
ใช่
ซี ดี สี่จุดสอง จี เอช ห้าจุดสี่ เอาไหมทำไม เป็น สี่สิบสอง ต่อ ห้าสิบสี่ ปัดนิยมออก เอ่อ สี่สิบสอง ต่อ ห้าสิบสี่ ทำให้เป็นอย่างต่ำได้ไหม ทำให้เป็นอย่างต่ำได้ไหม
ได้ ได้
เอาแม่อะไรไปหารดี ทำให้เป็นอย่างต่ำ
แม่สอง
นะ
แม่สอง
แม่
สาม
หก หกเจ็ด
แม่หก
สี่สิบสอง หก เก้า ห้าสิบสี่ มันได้เท่ากับ เจ็ดต่อเก้า ใช่ไหม
ใช่
เออ ได้ เจ็ดต่อเก้า เอาต่อไป ต่อไป เอ ดี เอ ดี ต่อ อี เอช มันคือ สองจุดแปด ต่อ สามจุดหก มันก็คือ ยี่สิบแปด ต่อ สามสิบหก เอาแม่อะไรไปหารดี แม่
แม่หก
แม่ แม่อะไรหารได้ทั้งสองตัวแม่
แปด แปด
แม่สี่
แปดสี่แปด
สี่เจ็ด ยี่สิบแปด สี่เก้า สามสิบหก
เจ็ดต่อเก้า
อืม เจ็ดต่อเก้า อัตราส่วนมันเจ็ดต่อเก้า เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นง่ายๆก็คือ ซี ดี เจ็ด เอ ดี ก็เจ็ด เห็นไหม ซี ดี เจ็ด เอ ดี ก็เจ็ด เพราะฉะนั้นเอาพื้นที่ P พื้นที่ P ต่อพื้นที่ Q ก็เท่ากับ เจ็ด คูณ เจ็ด ต่อ จี เอช เก้า
สี่สิบเก้าเก้า
อี เอช ก็
เก้า
เก้า ต่อ เก้า คูณ เก้า เจ็ด เจ็ดสี่สิบเก้า
เจ็ดสี่เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้า แปดสิบเอ็ด มีไหม
มีไหมมี
มีไหม
มี
ฮะ
มี
เออเนี่ย มันอัตราส่วนเดียวกันนะเนี่ย อันเดียวกันเลย สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก กับ สิบเก้าจุดสี่สี่ คืออัตราส่วนเดียวกัน
ที่มันเป็นจุดนี้ลงเฉย
เจ็ดสิบแปด เงาของเสาธงทอดลงไป บนพื้น เป็นระยะทาง สิบหก ฟุต อันนี้คือเงานะ ดวงอาทิตย์ส่องมานี่ ทำให้เงาวัดจากตรงเนี้ยไปถึงปลายตรงเนี้ยได้ สิบหก ฟุต แล้วในเวลาเดียวกัน ไม้ยาว ไม้ตั้งอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ไม้ตั้งตรงนี้ ยาว หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง ฟุต แล้วมันมี เงาทอดลงไปบนพื้นดิน หนึ่ง ฟุตเหมือนกัน แล้วข้อใดคือความสูงของเสาธง ข้อใดคือความสูงของเสา มันเหมือนข้อเมื่อกี้เลย ไอ้คล้ายๆเลยเมื่อกี้ สมมติเนี่ย สมมติถ้าเราลากนี้มาเนี่ย ลากนี้มาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมเลย เป็นสามเหลี่ยมคล้าย เพราะว่าดวงอาทิตย์ดวงเดียวกันใช่ไหม
ใช่
ดวงอาทิตย์ดวงเดียวกัน เงาตรงนี้ มันจะเป็นอัตราส่วนกับตรงนี้ ความสูงตรงนี้เป็นอัตราส่วนตรงนี้ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นความสูงของไม้ เอาความสูงของเสาธงแล้วกันอ้าว ความสูงของเสาธงมันหารด้วยความสูงของไม้ มันก็จะเท่ากับ เงาของเสาธง หารด้วยเงาของไม้ เหมือนสี่เหลี่ยมค่ายสี่เหลี่ยมค่ายสามเหลี่ยมค่ายอะไรเหมือนกันเป๊ะเลย ความสูงของเสาธงไม่รู้ เอาสมมติให้เป็น h แล้วกันให้เป็น h เนี่ย ให้เป็น h แล้วกันเอาง่ายๆ h หารด้วยความสูงของไม้ ความสูงของไม้คือเท่าไหร่
เอ่อ
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองคืออะไร
หนึ่งสี่สองสองสองหนึ่งสองสามสองสาม
คือ สามส่วนสองใช่ไหม
ใช่
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง เงาของเสาธงเท่าไหร่
หนึ่งฟุต
สิบหกฟุต เงาของไม้คือ
เท่าไหร่วะ
เงาของไม้คือ
หนึ่งฟุตเหรอหนึ่งฟุตเอ๊ะหนึ่งฟุตเหรอ
หนึ่งฟุต
ย้าย
อ้าวย้ายย้าย เพราะฉะนั้น
h เท่ากับ
h ก็เท่ากับสิบหกส่วนหนึ่ง
สิบหก ส่วนหนึ่งคูณสามส่วนสอง
คูณ สามส่วนสอง
สองแปดสิบหกแปดสามยี่สิบสี่ h เท่ากับยี่สิบสี่ ได้แล้ว
มีคำตอบไหม
มี <laughs> ทำไมน้องทำแบบ น้องทำไมน้องเอาไปคูณเลยอ่ะ น้องคูณแบบนี้เลย
อ่าปริมาตรทรงกลมเศษสี่ส่วนสามพาย r ยกกำลังสามก็คูณเข้าไปมี มีถังสามใบก็คูณเข้าไปสามคำตอบก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบจุดเก้า ลูกบาศก์เมตร ง่ายมากเลยข้อนี้ ให้ D เป็นจุดบนฐาน บี ซี มี มี บี ซี แล้วก็มี D เป็นจุดบนฐาน บี ซี ของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เอ บี ซี อ้าว สามเหลี่ยมหน้าจั่ว แสดงว่า A อยู่ตรงนี้ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว A ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน ต่อ เอ ซี ออกไป จนถึง E ให้ ซี ดี เท่ากับ ซี อี ต่อ เอ ซี ถึง E อ้าวต่อไป ต่อไป ต่อไป แล้วให้ แล้วให้ ไปถึง E ไปถึง E E อยู่ตรงไหนไม่รู้ ถึง E ออกไปถึง E ให้ ซี ดี เท่ากับ ซี อี อ้าว เท่ากัน ให้มันเท่ากัน ให้มันเท่ากัน ตรงนี้ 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 แล้วต่อไปทาง D อะไร
ต่อไปทาง D E อ่ะต่อไปทาง D
E ต่อไปทาง D ไปจนถึง ไปจนถึง F อ่า ไปจนถึง F อ่ามองให้เป็นเส้นตรงแล้วกัน ไปจนถึง F ถ้ามุม ซี อี ดี ถ้ามุม ซี อี ดี เท่ากับเท่าไหร่นะ
สิบ
สิบ องศาเนี่ย น้องต้องวาดโจทย์ให้ได้นะ ต้อง ต้องวาดให้ได้ อ่านโจทย์ต้องวาดให้ได้ แล้วข้อใดคือมุม เอ เอฟ ดี เอเอฟ
A F
ดี คือมุมนี้เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ ต้อง
ฉันก็ไม่รู้ค่ะ
ต้องวาด คืออ่านโจทย์ปุ๊บต้องวาดให้ได้นะน้อง ต้องวาดให้ได้
ต้องวาดให้ได้
ถ้าวาดไม่ได้ก็ไม่ได้
ไม่จบ
ยังไงวะเนี่ยฮะ
เริ่มแต่ต้นเลย
มุมนี้สิบองศา มุมนี้สองมุมนี้สิบองศา เพราะว่าเป็นสามเหลี่ยม
น่าจั่ว
หน้าจั่ว ตรงนี้ก็เท่ากัน มุมตรงนี้เอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งมุมอะไรนะ ดี ซี อี ดี ซี อี ตรงไหน ดี ซี อี เอ ซี ดี
A C D A C D อยู่ข้างบน
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหม
ใช่
อ่าหนึ่งร้อยหกสิบ ดี ซี เอ ไม่
D C A
ดี ซี เอ ก็เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยหกสิบตรงนี้คือหนึ่งร้อยหกสิบ
ร้อยแปดสิบลบร้อย ตรง
ลบ ตรงนี้ก็เป็นยี่สิบ ตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบด้วยใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบด้วย เพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ตรงนี้ยี่สิบ ตรงนี้สิบ ตรงนี้เอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบตั้ง บี เอฟ ดี บี เอฟ ดี ก็เท่ากับเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหม เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่
เพราะฉะนั้นไอ้มุม เอ เอฟ ดี ก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นสามสิบองศา จริงๆแล้วมองดูอย่างนี้มันเหมือนไม่ใช่นะ เหมือนไม่ใช่ เพราะฉะนั้นรูปจริงๆแล้วมัน มันควรจะเป็นอย่างเงี้ย มันควรจะเป็นอย่างเงี้ย นี่ มันควรจะเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้มันถึงจะสามสิบองศา มันน่าจะเป็นอย่างนี้รูปอ่ะ อันนี้เขียนแล้วมันเรา เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรตั้งแต่แรก ไอ้ตรงเนี้ยมันแค่สิบองศา มันต้องแหลมๆมากๆเลย ตรงเนี้ยสิบองศา
แหลมเปียบ
อาจอาจ อันนี้มันอาจจะยังไม่พอ มันอาจจะเป็นอย่างเงี้ย
เฟี้ยว
นี่มันอาจจะเป็นอย่างนี้
เล็กเกิน
อ่า
แหลมมาก อุ้ย